แม่ทัพกุ้งกลับลำ ไม่มีสายตรงฝ่ายการเมืองให้หยุดยิง แจงเป็นแค่การหารือ พลโทบุญสินกลับลำ ไม่มีสายตรงฝ่ายการเมืองแทรกแซงสั่งให้หยุดยิง แจงเป็นแค่การหารือ ขออย่านำมาเป็นประเด็น ลั่นเตรียมเอาแผ่นดินไทยคืนจริง แต่จังหวะไม่เหมาะจนกระทั่งเกษียณ วันที่ 10 พฤศจิกายน 68 พลโทบุญสินพาดกลาง ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก และอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 เปิดเผยถึงประเด็นที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่า มีบุคคลโทรศัพท์สายตรง ให้หยุดยิงในช่วง 6 ชั่วโมงแรก ที่มีการปะทะกันในวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ว่าเป็นความเข้าใจผิด ไม่ได้มีเรื่องการหยุดยิง แต่เป็นการโทรศัพท์ประสานงานกัน สอบถามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาดังกล่าว ไม่ได้มีฝ่ายการเมืองเข้ามาแทรกแซงสั่งการให้หยุดยิงแต่อย่างใด พลโทบุญสินยังอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคำสั่งหยุดยิงในวันที่ 24 กรกฎาคม 68 ว่า มันไม่ใช่คำสั่งหยุดยิง แต่เป็นเรื่องของสถานการณ์พาไป และเป็นการพูดคุยหารือกันเท่านั้นการปะทะวันแรกเป็นเรื่องที่เขาปิดปราสาทตาเมือนธม แล้วก็ทหารกัมพูชายิงไทยก่อนทางด้านปีกซ้าย เลยนำมาซึ่งการปะทะทั่วทั้งแนวชายแดน และเป็นแผนที่จะทวงคืนแผ่นดิน หลายฝ่ายมีความเป็นห่วงในชีวิตของกำลังพล มีการหารือกันทุกวัน แต่ไม่ได้เป็นคำสั่งให้หยุดยิง แต่เป็นคำสั่งที่รู้สึกเป็นห่วง ไม่มีผู้บังคับบัญชาท่านใดสั่งให้หยุดยิง เพียงแต่มีการหารือกันว่าเป็นอย่างไรบ้างว่าไหวไหม แต่จะมีคำสั่งอย่างชัดเจนให้หยุดยิงในวันที่ 28 กรกฎาคม จึงไม่อยากให้นำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นอะไร อยากจะฝากไปถึงประชาชนว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ในห้วงการรบนั้นทำอย่างเต็มความสามารถ จึงขอชื่นชมผู้บังคับบัญชาทุกท่าน รวมถึงกองทัพและน้องๆทหารทุกคน เรื่องนี้คุยกับกรรมาธิการกมธ.การทหารและความมั่นคงวุฒิสภา ว่าจะเข้าไปชี้แจงด้วยตัวเอง โดยเป็นการไปชี้แจงเรื่องทั่วไปที่อยู่ในเอกสาร ซึ่งตนได้คุยกับคณะกรรมาธิการทหารแล้ว ยินดีที่จะไป แต่เดี๋ยวให้ว่างเว้นภารกิจก่อน ตนจะไปชี้แจงสถานการณ์จริงในห้วงที่ทำหน้าที่แม่ทัพภาคที่ 2 ที่คณะกรรมาธิการอยากจะทราบร่วมการแก้ปัญหาของประเทศชาติตามแนวเส้นเขตแดนต่อไป ส่วนประเด็นที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รมกลาโหม บอกว่าก่อนเกษียณพลโทบุญสินจะเอาแผ่นดินที่เหลือคืน แต่ก็ไม่เห็นดำเนินการใดจนเกษียณไป พลโทบุญสินชี้แจงว่าตนเองก็เตรียมจะเอาคืนในช่วงเดือนกันยายนจริง เพราะเป็นหน้าที่ของทหารอยู่แล้ว มีการเตรียมการที่จะเอาคืนทุกอย่าง แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนั้น มีการประชุม UN ถือว่ายังไม่เหมาะสมเอื้อต่อการเอาคืน ทำให้รากยาวมาถึงช่วงเกษียณพอดี ก็ขอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของพี่ๆน้องๆที่ยังรับราชการต่อ ในการดำเนินการทวงคืนแผ่นดินในส่วนที่เหลือเช่นปราสาทตาควายและพื้นที่อื่นๆสำหรับความตึงเครียดตามแนวชายแดนในวันนี้ตนเองฝากเป็นกำลังใจให้น้องทหารทุกนายรวมถึงแม่ทัพภาคที่2ขอให้พิจารณาอย่างท่วงทีและเป็นกำลังใจในการปฏิบัติและแนวทางที่จะตอบโต้ต่อไปจะเริ่มจากการประท้วงหรือจะอย่างไรก็คงเป็นฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลร่วมกับกองทัพที่จะตอบโต้ตามสมควรจากเบาไปหาหนักเนื่องจากว่าขาดข้อตกลงที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามกันไว้เรื่องการวางระเบิดและเก็บกู้ระเบิดเป็นกำลังใจให้น้องทุกท่านมุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินและประเทศชาติต่อไปสำหรับพื้นที่ห้วยตามาเรียนนั้นได้เข้าเคลียร์ระเบิดแล้วทุกจุดเพราะหลังจากฝ่ายไทยเข้าไปควบคุมพื้นที่แล้วก็ไม่มั่นใจในทุกพื้นที่เนื่องจากเป็นพื้นที่ใหม่ที่ไทยได้เข้าไปส่วนจะเป็นระเบิดใหม่หรือเก่านั้นก็ต้องให้กองทัพออกมาชี้แจงแต่ที่ชัดเจนเลยก็คือผิดเงื่อนไขแทนที่ฝ่ายกัมพูชาจะมาเป็นฝ่ายเก็บกู้เองกลายเป็นว่าฝ่ายไทยต้องไปเก็บกู้ให้ซึ่งไม่สอดคล้องกับข้อตกลงที่ต้องให้ฝ่ายกัมพูชามาร่วมมือกันเก็บกู้วัตถุระเบิดตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ฝ่ายไทยควรประท้วงขอแสดงความเสียใจกับน้องทหารสองนายที่ปฏิบัติหน้าที่สำหรับเรื่องการถอนอาวุธหนักในพื้นที่เป็นไปตามข้อตกลงโดยสองฝ่ายถอนอาวุธหนักตามที่กองทัพได้ออกมาชี้แจงแล้วก็มุ่งมั่นว่าขอให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงสันติภาพกันไว้ส่วนที่ปราสาทตาเมือนธมมีเสียงปืนเล็กมีเสียงดังมาจากทางฝั่งของกัมพูชาต้องขึ้นอยู่กับทางทหารกัมพูชาว่าจะอย่างไรต่อส่วนตัวก็ขอให้กองทัพได้ออกมาชี้แจงว่ามีข้อมูลและข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้ากัมพูชายิงมาทางฝั่งไทยมันก็จะผิดเงื่อนไขไทยก็ต้องพร้อมที่จะตอบโต้ซึ่งก็พร้อมอยู่แล้วไม่มีปัญหาตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับกมท.ทหารวุฒิเชิญบิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพ่ายกลางอดีตแม่ทัพภาคที่2ให้ข้อมูล 11 พฤศจิกายนนี้หารือความตึงเครียดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเค้นปมคำสั่งหยุดยิงหลังรบวันแรก 6 ชั่วโมง วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาว่าคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาที่มีพลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภาสวเป็นประธานกมธ.ออกแถลงการกรณีพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ระบุถึงการถูกสั่งให้หยุดยิงเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 ว่ากรณีพลโทบุญสินกล่าวถึงกิจกรรมสานต่อความดีที่พุทธสถานปฐมอโศกจังหวัดนครปฐมว่าการสู้รบกับกัมพูชาช่วงวันที่ 24-28 กรกฎาคม 2565 ว่าหลังจากรบวันแรกได้เพียง 6 ชั่วโมง มีคำสั่งจากผู้ใหญ่ให้หยุดยิง กมธ.จะเร่งเปิดประชุมด่วนเพราะเห็นว่าสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชา มีความละเอียดอ่อนและกระทบต่อความมั่นคง อธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน จึงมีความสำคัญเร่งด่วนต้องรับทราบข้อมูลเร็วที่สุด เนื่องจากกรณีดังกล่าวอาจมีผลกระทบรุนแรงต่อความมั่นคงของชาติ กมธ.เห็นควรเชิญพลโทบุญสินเข้าร่วมประชุม เพื่อรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงและหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติภารกิจตามบทบาทหน้าที่และอำนาจของกมธ.ผู้สื่อข่าวยังรายงานเพิ่มเติมว่า กรรมาธิการการทหารวุฒิสภา ได้นัดประชุมในวันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 8 โมงเช้า เชิญพลโทบุญสิน มาหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นวิกฤตการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาในห้วงที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน และแนวโน้มในอนาคต เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและความมั่นคงของประเทศต่อไป